ดูมันดูมัน ดูมัน ดูมัน ดูโอ้ ลองทันยิ้มดิยิ้มหวานดิ ยิ้มหวาน โอ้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  โอ้โอ้โอ้ อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน เฮ้ย ดูมันดูมันดูมันโอ้มีความสุขเนาะมีความสุขเนาะ จ้าเอ๋ มันมองอะไรมันมองอะไรโอ้มันมองสาวนี่เองมันมองสาวนี่เองโอ้โหไอ้พวกชอบมองนี่หว่าน้องใครปะ อย่าอย่า ไอ้บ้า เฮ้อเฮ้อ อืม เฮ้ย